สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการวิเคราะห์ถดถอยโลจิสติกหรือ Logistic Regression นะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตัวแปรตามที่มี 2 ค่าหรือ Dichotomous ในรูปสมการวิเคราะห์ถดถอยที่ผ่านมานะครับ อาจจะอยู่ในรูป y เท่ากับ a บวก bx นะครับ โดยที่ y เป็นตัวแปรตามนะครับ a เป็นค่าคงที่ b เป็นค่าสัมประสิทธิ์ x เป็นตัวแปรอิสระ และ e เป็นความคลาดเคลื่อนหรือ residual นะครับ ในการวิเคราะห์ที่ผ่านมาตัวแปร ตามนั้นจะมีระดับการวัดเป็น interval scale หรือ ratio scale นะครับ ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์ simple regression หรือ multiple regression แต่ในการ นะครับวิเคราะห์ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงตัวแปร y ที่มีระดับการวัดเป็น Dichotomous หรือ ตัวแปรที่มี 2 ค่านะครับ ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์ Logistic Regression นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในกรณีที่เป็นตัวแปร ตามนี้นะครับ มีระดับการวัดหลายกลุ่มนะครับ ก็คือเป็นลักษณะ Polytomous นะครับ ก็ยังสามารถจำแนกได้ว่าถ้าเป็นตัวแปร ตามที่มีหลายกลุ่มนั้น เป็นลักษณะ ordinal scale ก็จะเป็น order logit regression หรือตัวแปรตามนั้นเป็น nominal scale ที่มีมากกว่า 2 กลุ่ม ก็จะเป็นการวิเคราะห์ multinomial regression นะครับ ตัวแปรอิสระที่ใช้ในการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ ตามสมมติฐานเดิมจะต้องมีระดับการวัดเป็น interval และ ratio scale นะครับ แต่ก็ได้มีการพัฒนาตัวแปรกลุ่มมาร่วมในการวิเคราะห์นะครับ เช่น ตัวแปรที่เป็นลักษณะ Dichotomous เพศหญิงเพศชาย หรือคำถามคำตอบที่มีใช่ไม่ใช่มีไม่มีนะครับ หรือตัวแปรกลุ่มนะครับ ที่เป็นลักษณะ Polytomous คือมีหลายกลุ่มนะครับ เช่นกลุ่มอาชีพ กลุ่มระดับการศึกษา กลุ่มขนาดครัวเรือนนะครับ ซึ่งได้มีการนะครับ จัดทำคลิปไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องการวิเคราะห์ตัวแปรกลุ่มในสมการถดถอยพหุนะครับ สำหรับตัวแปรตามในการวิเคราะห์ถดถอยโลจิสติกจะต้องมีลักษณะเป็น Dichotomous หรือตัวแปรที่มี 2 ค่านะครับ เช่นเพศหญิงเพศชาย คำถามที่มีคำตอบว่าใช่ไม่ใช่ มีไม่มีถูกผิด ซื้อไม่ซื้อนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ multiple regression เรามุ่งเน้นที่จะหาสมการที่ สมการเส้นตรงที่เป็นตัวแทน ของความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y นะครับ โดยใช้ x ในการทำนายค่า y นะครับ ซึ่งรูปสมการจะเป็นลักษณะ linear หรือเส้นตรงนะครับ แต่ในการวิเคราะห์ สมการถดถอยโลจิสติกนะครับ ซึ่งมีตัวแปรตามเพียง 2 ค่านะครับ หรือ 0 กับ 1 นะครับ ดังนั้นในการวิเคราะห์โลจิสติกจึงเป็นลักษณะการใช้ x ทำนายโอกาสความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นนะครับ หรือ x ใช้ทำนายโอกาสที่จะเกิด y นะครับ เมื่อพูดถึงความน่าจะเป็นหรือ probability นะครับ หรือโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ในการเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เรามาทบทวนนิดนึงนะครับ เช่นนะครับ ในห้องหนึ่งมีจำนวนนิสิตทั้งหมด 8 คน เพศชาย 3 เพศหญิง 5 นะครับ probability ของเพศชายก็จะเป็น3/8 หรือ 0.375 probability ของเพศหญิงก็จะเท่ากับ 5/8 หรือ 0.625 นะครับ เมื่อเอา probability เพศชายบวกกับ probability ของเพศหญิงนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1 นะครับ ดังนั้น probability เองก็มีค่าอยู่ระหว่าง 0 จนถึง 1 นะครับ หรือโอกาสความน่าจะเป็นจะไม่เกิน 1 และไม่ต่ำกว่า 0 นะครับ ตัวต่อมานะครับ นอกจาก probability แล้วนะครับ ดัชนีตัวหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือค่า Odds ratio นะครับ หรืออัตราส่วนแต้มต่อนะครับ เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับ y นะครับ odds ก็คือ probability ของเหตุการณ์ที่สนใจต่อ probability เหตุการณ์นะครับที่จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น odds เพศชายเท่ากับ probability เพศชายส่วนด้วย probability เพศหญิง odds เพศชายจึงมีค่าเท่ากับ 0.6 นะครับ ในขณะที่ odds เพศหญิงก็คือ probability ของเพศหญิงส่วนด้วย probability ของเพศชาย ดังนั้น odds จึงมีค่าเท่ากับ 1.6 นะครับ ดังนั้น odds หรืออัตราส่วนแต้มต่อจึงสามารถมีค่าได้มากกว่า 1 แต่ก็ไม่ต่ำกว่า 0 นะครับ ในการทายเพศของนิสิตที่เดินเข้ามาในชั้นเรียนเป็นคนสุดท้ายนะครับ ถ้าเราทายเพศชายนะครับจะมีโอกาสถูก 37.5% ถ้าเราทายเพศหญิง จะมีโอกาสถูกอยู่ 62.5 นะครับ แต่ถ้ามองลักษณะการ เป็นแต้มต่อนะครับ หรือ Odds ratio นะครับ เราพบว่าถ้าเราทายเพศชาย จะมีโอกาสถูกน้อยกว่า 40% นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทายเพศหญิง เราจะมีโอกาสถูกสูงถึง 1.6 เท่านะครับ ดังนั้นถ้าจะทายเพศนิสิตที่เดินเข้ามาในชั้นเรียนเป็นคนสุดท้าย ถ้าเราทายเพศหญิงจะมีโอกาสถูกมากกว่า ในรูปสมการนะครับ ถ้าเป็นสมการถดถอยพหุ จะอยู่ในรูป y เท่ากับ a บวก bx ในกรณีสมการถดถอยโลจิสติกนะครับ จะอยู่ในรูป log ของ probability นะครับ ที่เราสนใจต่อ probability ที่ล้มเหลวนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นการ log นะครับ odd นะครับ ซึ่ง probability นี้เราจะใช้ pi แทนนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเป็น log pi ส่วนด้วย1ลบ pi นะครับ เท่ากับ a บวก bx นะครับ ซึ่งในวงเล็บนี้นะครับเป็นเท่ากับ pi นะครับ ส่วนด้วย1ลบ pi นะครับ ก็จะมีความหมายว่าเป็นค่า odd นะครับ ดังนั้นนะครับก็คือ log odd นะครับ เท่ากับ a บวกด้วย bx นะครับ เมื่อ transform นะครับ log odd เพื่อให้แปลผลได้ง่ายนะครับ ก็จะเป็นรูปนะครับสมการโลจิกนะครับ เท่ากับ a บวก bx ในบางครั้งนะครับในการวิเคราะห์ Logistic Regression ก็จะถูกเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ Logic นะครับ ดังนั้นการวิเคราะห์ Logic กับการวิเคราะห์ Logistic Regression ก็เป็นการวิเคราะห์สิ่งเดียวกันนะครับ เรามาเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับพายที่จะมีค่านะครับเพิ่มจาก 0 ถึง 1 นะครับ หรือ probability นะครับ จะมี การเพิ่มจาก 0 ถึง 1 ได้นะครับ ค่า odd ก็สามารถเพิ่มจาก 0 ถึง infinity ได้นะครับ ขณะเดียวกัน Logit นะครับก็เป็นการเพิ่มจากลบ infinite จนถึง infinity นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบดูในกรณีที่มีสัดส่วนของเหตุการณ์เท่ากันนะครับ ถ้าหากเป็น probability นะครับก็จะมี ค่าเท่ากับ1ส่วน2หรือ 0.5 นะครับ ในกรณีที่เป็น odd นะครับ ถ้าโอกาสมีความเท่าเทียมกันนะครับ odd จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ ในกรณีที่มีสัดส่วนเท่าเทียมกันนะครับค่า Logit ก็จะเท่ากับ 0 ในรูปสมการของ Logit นะครับเท่ากับ a บวก bx b นี้นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงบนเส้นโค้งเมื่อ x เพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้น ถ้า b มีค่ามากกว่า 0 ก็จะมีความหมายว่า x เพิ่มขึ้นจะทำให้ probability เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ซึ่ง มีความหมายว่าโอกาสความน่าจะเป็นจะมากขึ้นนะครับ ถ้า b น้อยกว่า 0 คือเมื่อ x เพิ่มขึ้นก็จะทำให้นะครับค่าพายลดลงหรือโอกาสความน่าจะเป็นลดลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับค่า b นี้ก็แปลผล เหมือนกับ multiple regression ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่นะครับ จำนวนนะครับ แต่เป็น ค่า maximum likelihood นะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยโลจิกนะครับหรือ Logistic ใน SPSS นะครับ เราจะใช้ exponential b นะครับหรือค่า odd นะครับซึ่งได้มาจาก probability ส่วนด้วย1ลบ probability นะครับ ในการแปลผล exponential b หรือค่า odd นี้นะครับ จะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นตัวแปรอิสระนะครับถ้าเป็น into scale นะครับการแปลผลจะใช้ เป็นการเปรียบเทียบเมื่อ x นะครับเพิ่มขึ้น 1 หน่วยนะครับ ตัวแปรตามจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ ในกรณีที่เป็นตัวแปรอิสระที่เป็น Dichotomous ก็จะเป็นการเปรียบเทียบเมื่อค่า x มีค่าเท่ากับ 1 เทียบกับค่า x มีค่าเท่ากับ0นะครับ หรือในกลุ่มที่เป็น Polytomous ก็จะเป็นการเปรียบเทียบเมื่อ x มีค่าเท่ากับ 1 เทียบกับ กลุ่มอ้างอิงนะครับ ในฝั่งที่เป็นตัวแปรตามนะครับก็จำแนกเป็นนะครับ ถ้า exponential b นะครับมีค่ามากกว่า1นะครับการแปลผลจะเป็นลักษณะการแปลผล โอกาสจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่านะครับแต่ถ้ามีค่าน้อยกว่า1นะครับเวลาแปลผลจะแปลผลเป็นโอกาสลดลงเป็นร้อยละ โดยเอาค่า exponential b นั้นมาลบกับ1แล้วก็คูณด้วย100นะครับ ตัวอย่างที่ใช้ในการวิเคราะห์เป็นข้อมูลสำมะโนประชากรและเคหะปี 2543 นะครับ โดยใช้ภูมิภาคและเขตที่อยู่อาศัยทำนายการดื่มน้ำฝนนะครับตัวแปรอิสระก็คือภูมิภาคจำแนกเป็น 5 ภาค กรุงเทพ ภาคกลางไม่รวมกรุงเทพ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ ที่อยู่อาศัยก็คือเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล นะครับ การตัวแปรตามเป็นการดื่มน้ำฝนนะครับเท่ากับ 1 ไม่ดื่มเท่ากับ 0 นี่เป็นการกำหนดโค้ดนะครับในตัวแปรนะครับในการวิเคราะห์และอันนี้เป็น นะครับตารางความถี่ของตัวแปรที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ เมื่อทำการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับกับ chi-square นะครับเราพบว่า significant นะครับ ดังนั้นนะครับรูปแบบการดื่มน้ำฝนนะครับในแต่ละภูมิภาคมีความแตกต่างกันครัวเรือนในกรุงเทพนะครับแทบจะไม่ดื่มน้ำฝนเลยเพราะว่านะครับดื่มน้ำฝนเพียง 3% นะครับในขณะที่ภาคอีสานเพราะว่ายังมีการดื่มน้ำฝนอยู่ เกือบ 70% นะครับ เมื่อดูนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง ถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาลพบว่า มีความสัมพันธ์กับการดื่มน้ำฝนนะครับ การดื่ม น้ำฝนจะพบใน คนที่อาศัยอยู่นอกเขตเทศบาล ในขณะที่คนที่ในเขตเทศบาลก็จะดื่มน้ำ ฝนไม่ ราวๆ 17% เองนะครับ เมื่อดูนะครับการวิเคราะห์สายสัมพันธ์นะครับ พบว่านะครับตัวแปรนะครับมีค่าสัมประสิทธิ์สายสัมพันธ์อยู่ระหว่างจุด186 ถึงจุด338 ซึ่งมีค่าไม่เกินจุด75 ถือว่าไม่มีปัญหา multicollinearity นะครับ เมื่อท่านเปิดข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะทำการวิเคราะห์นะครับ ไปที่ Analysis ครับ เลือกนะครับ Regression นะครับ Binary Logistic ครับนะครับ จากนั้นก็นำตัวแปรนะครับ ตามนะครับใส่เข้าไปนะครับ และนำตัวแปรอิสระนะครับ ใส่เข้าไปใน covariate นะครับ ในตัวแปรอิสระเองนะครับ ตัวแปรภูมิภาคเป็นลักษณะตัวแปรกลุ่มนะครับ ที่มี 5 กลุ่มนะครับ ไปเลือกที่ categorical นะครับ จากนั้นก็ดึงนะครับเพื่อแจ้งให้โปรแกรมรู้ว่าเป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ เรากำหนดให้นะครับตัวแปรแรกกลุ่มแรกเป็นกลุ่มอ้างอิง เนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครนะครับเป็นกลุ่มแรกและมีการดื่มน้ำฝนน้อยนะครับ ผมจึงใช้ตัวแรกเป็น reference นะครับ เราเลือก first แล้วก็ change ครับสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ เขตที่อยู่อาศัยมีการเปลี่ยนเป็น dummy แล้วนะครับ ก็คือ 0 กับ 1 ดังนั้นไม่จำเป็นต้องนำเข้านะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเตรียมข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ continue ครับ แล้วก็ทำการตอบตกลงไปครับ นี่คือผลของ Logistic Regression นะครับตัวแรกจะพูดถึงนะครับจำนวนตัวอย่างนะครับ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ การกำหนดโค้ด การกำหนดรหัสอ้างอิงนะครับ และก็การวิเคราะห์นะครับ เฉพาะตัวแปรตามนะครับ โดยไม่นำตัวแปรอิสระเข้ามานะครับ บล็อกต่อมานะครับ เป็นบล็อกที่เราจะดูนะครับ พบว่านะครับค่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรอิสระนะครับ มีความแตกต่างจาก0นะครับ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อมานะครับก็อธิบายนะครับว่าสมการนี้สามารถอธิบายได้ร้อยละเท่าไหร่นะครับ และนะครับภาพรวมในการทำนายถูกต้องนะครับ 72.9 นะครับ ตัวแปรนะครับ อิสระสามารถทำนายตัวแปรตามนะครับ ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูผลในนะครับ PowerPoint นะครับตารางแรกๆนะครับของ Logistic ก็จะเป็นการอธิบายถึงจำนวนขนาดของกลุ่มตัวอย่าง การกำหนดโค้ดของตัวแปรตาม และการกำหนด reference ของตัวแปรอิสระที่เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับบอกว่านะครับมีการกำหนดกรุงเทพมหานครเป็น reference นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์ตัวแปรตามเพียงอย่างเดียวนะครับ โดยไม่นำตัวแปรอิสระเข้าร่วมวิเคราะห์ด้วยนะครับ เพื่อหาเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องนะครับ ตารางถัดมาเป็นการวิเคราะห์ตัวแปร ตามและตัวแปรอิสระร่วมกันนะครับ และมีการทดสอบว่าค่าสัมประสิทธิ์ของ ตัวแปรที่ใน สมการนะครับของโลจิสติกมีความแตกต่างจากศูนย์หรือไม่นะครับ significant หมายความว่านะครับ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ มีความแตกต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ตารางถัดมาเป็นการแสดงถึง pseudo r square นะครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ใช้ทดแทน r square นะครับ ซึ่ง ใน SPSS มีอยู่ 2 ตัวก็นะครับ ซึ่งใช้นะครับCox and Snell นะครับ ซึ่งข้อเสียของ Cox and Snell ก็คือมีค่าสูงสุดไม่เกิน 1 จากนั้นก็ มีการปรับแต่งให้มีค่าสูงขึ้น ดังนั้นนะครับ Nickel นะครับ ก็จะมีค่าสูงกว่า Cox and Snell นะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นนะครับ ร้อยละของการทำนายถูกต้องนะครับ โดยภาพรวมแล้วมีการทำนายถูกต้องประมาณ 72.9 นะครับ ตัวแปรอิสระสามารถทำนายตัวแปรตามได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ทีนี้นะครับลองมาดูการแปลผลกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ Region 3 นะครับ Region 3 ก็คือนะครับ ย้อนกลับมาดูนะครับ การ coding นะครับ Region 3 ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ การแปลผลนะมีลักษณะเช่นนี้นะครับ ครัวเรือนในภาคอีสานเมื่อเทียบกับครัวเรือนในกรุงเทพมหานคร พบว่าครัวเรือนในภาคอีสาน มีโอกาสดื่มน้ำฝนเพิ่มขึ้น 27 เท่านะครับ หรือครัวเรือนในภาคอีสานมีโอกาสที่ดื่มน้ำฝนสูงกว่าคนกรุงเทพนะครับ 27 เท่านะครับ มาดูการแปลผลนะครับ ค่า exponential b หรือค่า odd ที่มีต่ำกว่า 1 นะครับ ก็คือ เขตที่อยู่อาศัยในเทศบาลและนอกเขตเทศบาลนะครับพบว่าครัวเรือนที่อยู่ในเขตเทศบาล เทียบกับครัวเรือนนอกเขตเทศบาลนะครับพบว่าครัวเรือนในเขตเทศบาลมีโอกาสดื่มน้ำฝนลดลงร้อยละ 75 นะครับ โดยที่เราจะเอาค่า exponential b นะครับมาลบกับ 1 นะครับ แล้วก็คูณด้วย100ซึ่งจะได้ 74.9 นะครับ หรือประมาณ 75% ดังนั้นนะครับ ครัวเรือนนะครับ ในเขตเทศบาลจะดื่มน้ำฝนนะครับ น้อยกว่านะครับ ถึงร้อยละ 75 ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ชอบใจกดไลค์แบ่งปันกดแชร์ติดตามกด Subscribe ยินดีรับคำถามข้อเสนอแนะและคำติชมโดยโพสต์ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณครับ